ดอกแรกแหกหมาน งามบ่ งามไหมงามไหม ว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะก็กลับมาพ้อกับแม่ Rin อีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้มาในชุดแดง <laughs> อยู่ในป่าคือเก่าค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดค่ะ กะ มาพ้อแล้วล่ะค่ะพี่น้องอยู่ข้างหน้านี่ละเห็ดผึ้งหวานกำลังเกิดค่ะดอกน้อยๆตะปุตะปิอุโมอิมิค่ะดอกหนึ่งแต่ว่าย่างเข้ามาแป๊บหนึ่งเนาะค่ะก็มาพ้อดอกแรกแล้ววังหันนี่มีฝรั่งคนหนึ่งมายืนคุยกันเรายืนอยู่หมองนี้แหล้วค่ะพี่น้อง เรายืนเฝ้าเห็ดแต่ว่าเราบ่เห็นเห็ด <laughs> คำพอแต่มา Rin เขามาเอ้านั่นได้เห็ดละสันเจ้าก็บ่เห็นเนาะติเอ้ยเราก็เอ้ยเธอเห็นเนาะติก็เลยบอกเลยว่าเดี๋ยวฉันสิถ่ายวิดีโอเด้อเราก็เลยไปแล้วค่ะตอนนี้มา Rin ก็สิมาเก็บเห็ดแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นตาหักสมคำโม้บ่เนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งจ้า นี่จ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน งามบ่ งามไหมงามไหมว้าว ดอกแรกแหกหมานค่ะ จังใดค่อยว่าฝรั่งเราบ่เห็น ผู้ชายเนาะค่ะยืนเว้ากันตั้งว่าหลายหลายนาทีอยู่เด้ เราบ่เห็นว่านี่แหม่ นี่ ก็เลยเว้าให้เราฟังว่าฉันเป็นยูทูบเบอร์ฉันมาถ่ายคลิปซื่อ <laughs> แล้วก็เลยว่ากะซั้นฉันก็สิปล่อยให้เธอถ่ายคลิปแล้วล่ะฉันไปก่อนว่าติ ไปค่ะพี่น้องไปหาต่อจ้านี่ งามบ่ <laughs> ไปจ้า อันนี้เป็นดอกที่สองค่ะพี่น้องดอกน้อยๆกำลังสิขึ้น เห็ดเพิงหวานค่ะแต่ว่าบ่เอาดอกมื้อนี้ ไม่เอาไม่เอาค่ะเก็บไว้ อีกวันพฤหัสมาใหม่ หรือวันแน่อาจจะพรุ่งนี้เช้า <laughs> เพราะว่าเห็ด จะโตเร็วเนาะ มื้ออื่นเช้ามาเบิ่งใหม่ค่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ ย่างหาสำรวจไว้ก่อน ดอกที่สองไปแล้วเนาะ นี่ ปกติตัวนี้ก็สิเกิดเห็ดอยู่เด้ เห็ดผึ้งหวานเกิดอยู่เด้อุ้ย แต่ว่า คิดว่าอีก2-3-4 วันน่าจะออกอยู่ นี่อุ้ย มีอีกบ่ ดูสิมีอีกไหม บ่มีค่ะพี่น้อง ไปย่างต่อค่ะ พูนละไปทั้งพุ่นค่ะ <coughs> อันนี้ผู้ใดมาย่างเตะเห็ดค่ะพี่น้อง โอ้ย <laughs> ขาขาดขาหักเลย โอ้ยเห็ดกำลังงาม สงสัยสิแม่น คนวังหันก็ได้บูเนาะเราบ่เห็นเราก็เลยย่างเตะ เห็ดผึ้งหวานแหม่เตะขาขาด จะรอดสายตาเราไปได้ พี่น้อง สองดอกผ่านไป สิได้พอห้าดอกบ่มื้อนี้ <laughs> แต่มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ อยู่ในป่านี่ได้เห็ดเผิ้ง ได้เห็ดเผิ้งหวานดอกน้อยๆ มาสองดอกค่ะพี่น้อง อุ้ย รถกำลังมาข้างหลัง ตอนนี้แม่ Rin ก็สิจะย้ายที่ค่ะ สิย้ายขึ้นไปหาข้างบน ข้างบนพู้น ลางคาได้มาตื่มกันอีกจักหน่อยค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ มาเบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้องว่ามันสิได้อีกบ่เนาะจ้า เห็ดมันปูมีแต่ดอกน้อยๆ ค่ะพี่น้อง มันอยู่สูงเกินไปบ่เหรอ แม่ Rin ขึ้นมาสูงเกินไปก็ได้บุค่ะ เลยบ่มีเห็ด อุ้ย เห็ดมีแต่ดอกน้อยๆ นะ ก็สิได้เท่านี้ละค่ะ สำหรับมื้อนี้ เห็ดวันนี้ บ่งามเลยเห็ดปีนี้ ปีนี้เก็บเห็ดไม่มันเลย บ่ได้เอามีดขึ้นมานำ บ่ได้ตัดขา ฝนตกใส่ก็เน่าเนาะ ทั้งๆ ที่ดอกยังน้อยๆ อยู่เลย นี่ค่ะ โดนฝน นี่ ดอกน้อยอยู่ อาทิตย์หน้าบ่ค่อยสิใหญ่ มีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ แน่ๆ ยังเล็กอยู่ แต่ว่าก็เน่าเนาะ โดนฝน เน่า อุ้ยล่ะ บ่ได้ซ้ำเสียดายแท้ เน่าเน่าเน่า เน่าค่ะเน่า อุ้ย บ่ได้ซ้ำพี่น้อง ย่างค่ะ นี่น้อยๆ <laughs> น่าสงสารแท้วันนี้ เก็บเห็ดวันนี้น่าสงสารแท้ อุตส่าห์มาคนเดียวอยู่ในป่า อุ้ยนี่เด้ สองดอก สองดอก อมน้ำ ได้แค่นี้ล่ะค่ะเห็ด ออเนาะออเจาะอยู่ อุ้ย ไปหาย่างเบิ่งอีกจักคราวก่อนค่ะพี่น้อง ก็สิกลับแล้วล่ะ เพราะว่าเห็ดบ่มี สิลงไปหาอยู่ข้างล่างค่ะ เห็ดยังไม่เกิด ตรงนี้อยู่สูงโพด เห็ดเลยบ่ทันได้เกิดค่ะ บ่มีดอกค่ะพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ คือสิได้สองดอกแต่เช้าเท่านั้นล่ะค่ะ เห็ดผึ้งหวานสองดอกเนาะ คือสิได้แค่นั้นล่ะ สำหรับตอนบ่าย ได้แค่นี้ค่ะ สำหรับตอนบ่ายได้แค่นี้ค่ะ เฮ้ย เห็ดมันปูกำหนึ่ง <laughs> สิกลับบ้านแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเนาะค่ะ สวยๆ งามๆ วิวสวยๆ งามๆ เหมือนเดิม ตอนนี้ก็สิไปหาย่างหารถแล้วค่ะพี่น้อง ไปรับลูกแล้วค่ะ ก็คือเก่า ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ